วัด ที่พักสงฆ์ราษฏร์สามัคคีธรรม ตำบลองค์พระ อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับกฐิน 30,000 วัด นะเป็น ครั้งแรกนะ ก็มีความรู้สึก ดีว่ารู้สึกปลาบปลื้มในการที่ ได้รับความเมตตาจาก หลวงพ่อธรรมชโยวัดพระธรรมกาย แล้วก็อยากให้มีโครงการนี้ต่อไป เรื่อยๆนะ ก็จะ ทางวัดก็จะเข้าร่วมโครงการนี้ ในปีต่อๆไป อยากให้มีต่อไปอีก แล้วก็ฝากขอบคุณหลวงพ่อธรรมชโยในความเมตตา ที่ได้ ร่วมมาทอดกฐินกับทางวัดทางนี้ ขออนุโมทนาสาธุกับบรรดาญาติโยม ลูกศิษย์พระธรรมกาย ในครั้งนี้ด้วยเจริญพร